ครับผมสวัสดีนะครับ ผมเอกนะครับจาก My Ad Dev นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวการทำ โฆษณา Google Ads สายเทานะครับเนาะ ทำโฆษณา Google Search นะครับ ด้วยคีย์เวิร์ดสายเทานะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าคีย์เวิร์ดไหนนะครับ สำหรับคีย์เวิร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คะแนนคุณภาพของคีย์เวิร์ดนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ คะแนนความสอดคล้องนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มวิ่งมาได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ด้วยคีย์เวิร์ดนี้นะครับ คีย์เวิร์ดประมาณนี้นะฮะผมไม่อยากพูดออกมานะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมา search กันดูนะครับ ก็ ค้นหาได้เลยนะครับ ก็ลองค้นหาดูนะครับ ด้วยคีย์เวิร์ด PG นะครับ ค้นหาใหม่เดี๋ยวลองค้นหาดูใหม่นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ การแสดงผลนะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ยังไงนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ ไม่คลิกเข้าโฆษณานะครับ ก็จะเปิดดูข้างนอกเอานะครับ ตาม URL ที่ปรากฏอยู่หน้าโฆษณาเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าจอมือถือก็จะเห็นประมาณนี้ แบบนี้เต็มจอแบบนี้นะครับ ลูกค้าของเรา 100% มาจากมือถือนะครับ โอเค ฉะนั้นก็ต้องเน้นในมือถือเป็นหลักนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นการจ้างยิงนะครับ เรียนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ในไลน์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ